กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive ครับ โดยคลิปนี้จะมาสรุปในส่วนของข้อห้ามหรือข้อควรระวังนะครับ มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ และอย่าลืมในส่วนของผู้สนับสนุนรายการของเราเรือจีโร่เติมเงินได้แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ โดยอย่างแรกครับผมขอพูดในส่วนของคาเฟ่กันก่อนนะครับนะโดยคาเฟ่จะมีนักเรียนครับผมนะเข้ามาเรื่อยๆนะครับแน่นอนครับผมว่าเราจะมีในส่วนนักเรียนผลัดเปลี่ยนครับผมตามช่วงเวลากะ
うちの子たちは
นะ โดยนักเรียนครับผมเราสามารถกดครับผมเพื่อเพิ่มความชอบได้ทุกๆ3ชั่วโมงนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะและอยากเพิ่มค่าความชอบนักเรียนไวๆครับแนะนำ3ชั่วโมงเข้ามา1ครั้งครับผมนะเพื่อทำการกดนะครับผมนะเนี่ยครับผมถ้าเกิดผมกดไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดครบ3ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถเข้ามากดเพิ่มได้นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเพิ่มก็อาจของขวัญไปได้เลยครับตัวส่วนนี้ก็สามารถทำได้นะครับนะ
みんな可愛い。あれは何でしょう。さまざまな学園の生徒がこんなに。改めてシャーレの凄さを実感しました。
นะ ครับนะต่อมาก็คือในส่วนของค่าน่าอยู่ครับค่าน่าอยู่เราสามารถจะเพิ่มได้ครับผมนะเมื่อทำการใส่เฟอร์นิเจอร์เข้าไปนะครับผมนะซึ่งแน่นอนครับผมว่ามันจะส่งผลให้
あ、今マイスイートアイドルの気配が。
เราได้เงินนะครับผมนะรวมถึงได้แต้ม action point มากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากต้องการเพิ่มนะครับผมในส่วนของค่าระดับตรงส่วนนี้คุณต้องไปหาหิน
百鬼夜行のグッズ、どこに飾りましょう。
มานะครับผมนะหินอัพคาเฟ่ครับก็ได้จากการผ่านด่าน normal นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากให้คาเฟ่พัฒนาไวๆ
もう一切何もしたくない。
เกมเล่นไวๆพัฒนา ID พัฒนาไวๆครับผมก็ต้องไปผ่านด่าน normal ขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับผมก็คือในส่วนของการเข้าคลาสเรียนครับโดยการเข้าคลาสเรียนครับผมนะมันจะทำให้เราสามารถจะพัฒนาสายใยนักเรียนครับผมรวมถึงการได้
ここでは先生がスケジュールを決められます。
elite นักเรียนตัวละครถ้าโชคดีด้วยนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าการจะได้ในส่วนของข้อมูลตั๋วนะครับผมนะมากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาโรงเรียนต่างๆครับผมนะให้มีเลเวลมากขึ้นนะครับนะยิ่งถ้าเกิดเราพัฒนาเลเวลมากขึ้นเท่าไหร่ครับผมเราก็จะได้ตั๋วมากขึ้นตามไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยของผมเนี่ยทุกอันเป็น12หมดแล้วนะก็ถือว่าจบเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมนะแนะนำว่าถ้าอยากได้ตั๋วเยอะๆนะพยายามไล่ๆครับผมนะกระจายกระจายเข้าไปครับเพราะว่าเลเวลต่ำเนี่ยมันจะเลเวลขึ้นง่ายมากนะครับนะพอเราเลเวลไล่ไปหมดเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะได้ตั๋วมาเยอะขึ้นตามนี้เลยนะครับมันจะเป็นการรวมเลเวลทั้งหมดนะ นะครับผมนะส่วนนี้ก็พยายามเข้านิดนึงก็แล้วกันครับ ในส่วนของนักเรียนนะครับผมนะตรงส่วนนี้ผมอยากแนะนำนะให้พยายามเข้าคลาสครับผมที่หลักๆอยู่ที่ 3เรียนหลักๆเลยนะครับ1 คือบิลเลเนียนนะครับบิลเลเนียนนะครับผมนะเป็นถือโรงเรียนที่มีการใช้ตั๋วเยอะมากครับผมคลาสนักเรียนนะ
猫先生、様々な授業やイベントが準備されているので、ご希望の。ここでは先生がスケジュールを決められます。
แล้วก็ถัดมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ ทีตี้นะครับผมนะ ทีตี้นะครับนะใช้เยอะไม่ต่างกันเลยครับและสุดท้ายก็คือเกเฮนานะครับ
猫先生、様々な。
นะครับผมนะ3โรงเรียนเนี่ยแหละนะคือใช้เยอะมากครับดังนั้นถ้าเกิดใครต้องการนะครับผมนะหาตั๋วหรือหาพวกสมุด skill นักเรียนนะครับนะก็แนะนำว่ามาลงที่เกเฮน่าเยอะๆนะ นะครับโอเค
猫先生、様々。
ต่อไปครับผมก็คือในส่วนของ circle นะครับผมก็คือกิลด์นั่นเองต้องบอกไว้ก่อนว่าใครไม่มีกิลด์อยู่เนี่ยเล่นเกมนี้ลำบากนะครับเพราะว่ากิลด์เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ช่วยให้เราเนี่ยประหยัดทรัพยากรนะครับผมได้เยอะมากๆนะคืออยู่มั่วๆก็ได้ครับผมนะอย่างน้อยขอกิลด์อยู่ก็ยังดีนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะหากิลด์ที่จริงจังจริงนะครับผมแนะนำลองไปหาในส่วนของกลุ่ม Facebook Fanpage นะครับผมต่างๆนะครับนะพวกนี้จะมีการประกาศหากิลด์อยู่แล้วด้วยดังนั้นเนี่ยแนะนำครับผมลองไปหาดูได้นะครับนะหรือจะไปหาในส่วนของยูทูบเบอร์ทั้งหลายครับผมนะส่วนใหญ่ยูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีกิลด์กันอยู่แล้วนะครับนะดังนั้นเนี่ยลองไปสอบถามนะครับนะว่ากิลด์ว่างไหมนะครับผมนะถ้าว่างก็ยิ่งดีนะครับนะและในส่วนของการตั้งค่าผู้ช่วยนะครับตัวส่วนนี้ตั้งไปก่อนเลยก็ยังดีนะเดี๋ยวเพราะว่าตั้งไว้อะมันจะได้เงินเข้ามาเรื่อยๆนะตั้งให้ทุกอันเลยครับต่อให้ตัวละครห่วยก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะตั้งไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันจะมีเงินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย นะโอเคนะครับแล้วถ้าเกิดกิลเราอยู่เนี่ยโอเคมันก็จะยิ่งช่วยให้เราเนี่ยมายิ่งเก่งขึ้นนะครับได้เงินเยอะขึ้นด้วย ต่อไปครับผมในส่วนของการสร้างอุปกรณ์นะครับการสร้างอุปกรณ์ครับผมนะต้องบอกได้เลยว่าเพิ่งจะมีการอัปเดตระบบขึ้นมาก็คือการสร้างด่วนอันเนี้ยไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการสร้างด่วนเนี่ยมันเป็นการสุ่มสร้างนะครับผมนะแน่นอนว่าเราสามารถเซตให้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราเซตให้มันสร้างสูงสุดเรียบร้อยแต่ถ้าเกิดมันไม่เจอนะครับผมนะการสร้างสูงสุดเนี่ยมันจะสุ่มมาให้เรานะครับผมนะซึ่งบางครั้งก็อย่าได้เห็นนะเนี่ยเห็นไหมมันก็สุ่มมาครับดังนั้นเนี่ยสร้างทีละอันทีละอันครับผมนะจะช่วยให้เราได้ของที่เราต้องการดีกว่านะครับนะแต่ถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจสร้างครับผมก็กดสร้างด่วนก็ได้นะเพราะว่ามันก็ทำให้เราหินบดไวๆแต่บอกเลยว่าค่อนข้างจะขาดทุนมากกว่ากำไรนะครับตรงส่วนนี้นะ ในส่วนของการกดสร้างด่วนครับกดสร้างทีละชิ้นทีละชิ้นเลือกของต้องการดีกว่าเพียงแต่ว่าต้องใช้เวลานะครับ โอเคนะตรงส่วนนี้ให้ระวังด้วยนะครับในส่วนของการสร้างวัตถุดิบโดยส่วนตัวผมแนะนำให้กดสร้างทีละชิ้นมากกว่าเพราะว่าห่วยแต่แค่ไหนก็ตามถ้าเกิดคิดไม่ออกก็เลือกของขวัญให้นักเรียนครับก็ช่วยได้เยอะเลย ต่อไปในส่วนของร้านค้านะครับนะร้านค้ามีอะไรคุ้มค่าบ้างอะไรให้ต้องระวังนะครับอย่างแรกเลยก็คือร้านค้าทั่วไปราคาทั่วไปเนี่ยมันค่อนข้างจะถือว่าโอเคอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่ามันจะมีพวกหินอัปเกรดใบรายงานนะครับผมนะซึ่งตรงนี้เราสามารถซื้อได้แต่ผมไม่แนะนำให้กด defect นะครับผมนะเพราะว่ามันใช้เพชรนะครับนะดังนั้นเนี่ยวันหนึ่งก็มาซื้อ1ครั้งก็ถือโอเคโดยเฉพาะผู้เริ่มต้นเล่นใหม่ครับผมว่าวัตถุดิบลงยุคนี่คือขาดแคลนมากๆอยู่แล้วนะครับเราสามารถมาซื้อตรงส่วนนี้ได้นะเป็นการตุนกักของในอนาคตด้วยนะครับ นะ ต่อไปครับผมในส่วนของร้านค้าอิกมาครับอันเนี้ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบแลกนะครับผมนะให้แลกเฉพาะตัวที่คิดว่าเป็นตัวละครที่เราจะใช้นานๆหรือเป็นตัวละคร beta หรือ broken beta หรือพวกตัวละคร festival นะครับผมนะอันนี้ถือว่าคุ้มอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวละครทั่วไปหรือตู้ทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวว่างๆจะมาทำคลิปครับในส่วนของตัวละคร3ดาวหน้าปั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปคือส่วนของร้านค้าอิกมา2ครับอันนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยน่าสนใจอย่างมากนะครับผมนะเพราะว่าเราถ้าเล่นกิจกรรมนะครับผมนะมันก็จะมีให้เราฟาร์มกันอยู่แล้วด้วยดังนั้นพวกนี้ค่อนข้างจะถือว่าปล่อยผ่านจะดีกว่าครับ ร้านค้า raid boss ครับผมอันนี้แนะนำเลยว่าถ้าเกิด raid boss มาให้ไปฟาร์มให้เยอะเลยนะครับนะและก็มาแลกครับส่วนจะแลกตัวอะไรนั้นเนี่ยก็ดูเอาตามความเหมาะสมนะแต่หลักๆก็จะเป็นพวกสมุด skill ต่างๆหรือไม่ก็เศษอีกมากที่เราสำคัญครับ แก raid boss ครับผมคล้ายๆกันกับร้านค้า raid boss นะก็คือรอบอสมาก่อนแล้วก็ไปฟาร์มแล้วก็ตีแล้วก็แลกของครับ arena นะครับผมนะมันจะมีในส่วนของเศษตัวละครนะครับผมนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือขวดยาชูกำลังขวดใหญ่ขวดเล็กนะครับนะพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นแต้มฉุกเฉินเอาไว้ฟาร์มนะครับนะเพื่อพอถ้าเกิดเราต้องการฟาร์มขึ้นมาเนี่ยก็มาซื้อตัวส่วนนี้ซะแล้วก็กด refresh นะครับนะอันนี้ผม refresh ไปเรียบร้อยแล้วก็กดซื้อต่อแล้วก็กด refresh แล้วก็ซื้อต่อครับวันหนึ่งสามารถ refresh ได้3ครั้งช่วยให้เราฟาร์มได้เยอะมากนะยังไงก็ระวังนิดนึงในเรื่องของการใช้งานให้ใช้งานตอนช่วงมีอีเวนต์การฟาร์มนะครับผมนะมันจะช่วยเราได้เยอะเลยถ้าเกิดช่วงไหนไม่มีอีเวนต์ฟาร์มก็เก็บไว้ก่อนอย่าใช้เยอะนะครับนะอย่าใช้แบบ ใช้ทิ้งใช้ขว้างกันละกันหลักๆสอบประเมินผลครับอันนี้ก็คล้ายๆกันนะก็จะเป็นการสอบเพื่อไปแข่งพวกคล้ายๆกับเอาแต้มนะครับผมนะเพื่อเอามาแลกในส่วนของตำรา skill ลับและรวมถึงในส่วนของเศษตัวละครต่างๆนะครับนะรวมถึงวัตถุดิบลงยุคด้วยนะครับใครที่กำลังขาดแคลนวัตถุดิบลงยุคเนี่ยก็สามารถใช้แต้มพวกนี้ในการแลกได้นะครับนะดังนั้นแต้มพวกนี้ถือว่าช่วยได้เยอะอยู่ ร้านค้าเหรียญทักษะครับสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับนะแนะนำว่าห้ามยุ่งกับพวกนี้เลยหลักๆเลยเพราะว่าผู้ต้นเล่นใหม่ครับเราต้องให้ความสำคัญกับการใส่ของ tier หรืออุปกรณ์สวมใส่ของเราเท่านั้นนะครับนะให้มาแลกของพวกล่างนี้เพื่อให้ตัวละครพวกเราเก่งขึ้นก่อนนะและไม่นำให้แลกเก็บไว้หรือตุนกักไว้ครับเวลาขาดตัวละครตัวไหนค่อยไปแลกมาแล้วก็แลกเท่าที่ใช้เท่านั้นนะครับนะไม่นำให้แลกเกินนะครับนะส่วนถ้าเกิดใครอยากได้ในส่วนของเหรียญรับรองทักษะมากขึ้นหากคุณเลเวลตันแล้วหรือเกิดเลเวลเต็มเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยของระบบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแต้ม XP หรือ stamina ที่เรามีการจ่ายครับผมมันจะกลายเป็น ใบรับรองทักษะอยู่ดีดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเลเวลตันแล้วไอ้พวกนี้จะเริ่มหาง่ายแล้วแต่ถ้าเกิดคุณเลเวลไม่ตันเนี่ยไอ้พวกนี้จะหายากมากดังนั้นค่อยๆฟาร์มนะครับผมนะคือสิ่งที่ดีครับ ต่อไปครับผมในส่วนของร้านค้าสนับสนุนครับอันนี้บอกได้เลยว่าอย่าไปยุ่งเด็ดขาดเพราะว่า ส่วนใหญ่จะไม่คุ้มนะครับผมนะค่อนข้างจะเรียกว่ามันจะเป็นพวกเอาการเอาพวกตั๋วครับผมนะพวกเราที่มีอยู่เนี่ยเอาไปแลกเป็นพวกตั๋วป้ายประกาศจับนะครับผมนะกับตั๋วทุเรียนครับมันมี2ตั๋วเท่านั้นนะก็คือป้ายประกาศจับกับทุเรียน ซึ่งต้องบอกว่าตั๋วที่ใช้เสียดายครับไม่คุ้มมากๆเลยอย่างเช่นตั๋วลง raid boss อย่างเงี้ยนะตั๋วลง raid boss ครับผมมาแลกเป็นตั๋วลงทัวร์โรงเรียนเนี่ยโคตรไม่คุ้มเลยนะครับนะหรือไม่ก็ตั๋วเข้าคลาสเนี่ยนะครับผมเอามาแลกเป็นตั๋วทัวร์โรงเรียนเนี่ยโคตรไม่คุ้มเลยครับดังนั้นพวกนี้ไม่แนะนำให้แลกครับผมนะมันเหมือนกับประมาณว่าหลอกซื้อพวกเราก็ไม่รู้นะแต่ส่วนของร้านค้าสนับสนุนครับนะว่าเจ๊งมากกว่าสนับสนุนอะไรวะมีแต่เจ๊งนะครับนะให้เล่นตามปกติดีกว่านะครับผมนะดังนั้นร้านค้าสนับสนุนผมแบนเลยก็ว่าได้นะครับไม่คุ้ม โอเคนะครับนะในส่วนของร้านค้าก็จะประมาณนี้ทีนี้ไปดูในส่วนของด่านต่างๆกันบ้างว่าในเรื่องของด่านภารกิจด่านฟาร์มด่าน normal ด่าน hard นะครับนะในส่วนของการฟาร์มด่านนะครับผมบอกได้เลยว่ามันจะมีด่านประเภทหนึ่งครับผมก็คือร้านค้าด่านที่ drop ในส่วนของใบ skill นะครับหรือว่าจุดลงดุพวกนี้ด่านพวกนี้อย่าไปฟาร์มกับด่านพวกนี้เด็ดขาดนะครับนะเพราะว่าอัตราการ drop จะได้ของพวกนี้ถือว่าต่ำมากๆนะครับนะไม่คุ้มที่จะลงทุนหรือลงการลงแรงไปฟาร์มเด็ดขาดเลยพวกด่าน normal ครับผมนะถ้าเราจะลงจริงก็คือเราจะลงในส่วนของด่านอีเวนต์คูณ2หรือคูณ3ในส่วนของของ tier นะครับนะพวกนี้เนี่ยพวกของ tier เนี่ยของ tier 6อย่างนี้นะครับผมนะก็มาฟาร์มตุนไว้เยอะๆนะครับนะจะได้ของได้เยอะตามเพื่อใช้งานส่วนด่าน hard อันนี้เรามาฟาร์มนะครับผมในส่วนของการหาเศษอีกตัวละครด้านนี้และด่าน hard นะครับผมนะถือว่ามีความสำคัญมากๆกับเกม Blue Archive เลยเพราะว่าถ้าเกิดมีด่าน hard drop มาหรืออีเวนต์ด่าน hard เข้ามาปุ๊บเนี่ยพวกเราจะแทบหยุดกิจกรรมทุกอย่างเลยนะครับย้ำเลยนะก็คือด่าน hard เข้ามาปุ๊บอย่างนี้นะครับนะพวกเราจะหยุดกิจกรรมทุกอย่างเลยและมาฟาร์มด่าน hard กันนะครับนะเพราะว่าด่าน hard เนี่ยมันเป็นด่านที่ทำให้ ID ของเราเติบโตขึ้นโดยที่เราไม่ต้องทำการเติมเงินหรือกดกาชาให้เสียเวลาเลยครับตัวละครตัวไหนนะครับผมนะที่เราอยากจะฟาร์มนะครับผมก็มาฟาร์มตัวส่วนนี้ได้นะครับนะแต่ละตัวนี้ก็มีตัวละครเทพๆอยู่อย่างนี้เยอะตัวเมคอน meta สำคัญอยู่อย่างนี้เยอะนะครับนะมาฟาร์มตัวส่วนนี้เลยต่อให้เราแต้ม stamina หมดนะครับผมนะจะซื้อพลังงานเพิ่มเพื่อมาฟาร์มเพิ่มก็โอเคแต่ผมไม่แนะนำให้ฟาร์มซ้ำนะครับผมนะโอเคแต่บางด่านก็ฟาร์มซ้ำได้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะพวกตัวละครอย่างพวกอารุอย่างเงี้ยพวกเนี้ยแต่ผมมาฟาร์มตันเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เนี่ยครับผมนะก็อาจจะมาซื้อเพื่อซื้อฟาร์มซ้ำครับผมเพื่อที่จะได้ ขึ้นไวๆอะไรก็ว่ากันไปหรือจะค่อยๆฟาร์มอันนี้ก็ไม่เสียหายนะแต่แนะนำว่าถ้าเกิดใครยังไม่ดันขึ้น5ดาวปืน3ก็แนะนำให้ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าตัวละครเราจะขึ้น5ดาวปืน3นะในส่วนของด่าน hard นะครับนะ โอเคนะครับนะ ยิ่งพวกกิจกรรมดัน drop 3เท่าอย่างเงี้ยโอ้โหยิ่งน่าฟาร์มเลยครับนะ
うーん、雨
โอเคนะครับนะ
降るのかな。
ต่อไปครับผมก็คือพวกกิจกรรมต่างๆครับ
学園交流会では
ทัวร์โรงเรียนนะครับนะทัวร์โรงเรียนเนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดใครเป็นสมาชิกรายเดือนชุดใหญ่เล็กครับผมนะควรฟาร์มอย่างยิ่งนะครับนะเพราะว่ามันไม่เสียแต้มหรือเสีย
様々な成長材料などをもらうことができます。
action point ในการฟาร์มนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่ใช่เป็นสมาชิกครับผมนะชุดใหญ่ชุดเล็กนะครับนะตรงส่วนนี้ก็เลือกฟาร์มให้เหมาะสมกับตัวเองกันละกันนะครับนะ ไม่ต้องฟาร์มแบบทีก็ได้แต่แนะนำว่าควรฟาร์มบ้างครับผมนะเพื่อที่จะได้มีของอัพปืนนะครับนะ อย่างน้อยก็ฟาร์มเพื่อเอา quest หน่อยก็ยังดีอันนี้ก็โอเคอยู่ จะฟาร์มขั้นต่ำเพื่อเอา quest อันนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับนะแต่แนะนำว่าควรฟาร์มสักนิดหนึ่งก็ดีนะ
いちごミルクは。
ส่วนต่อมาครับผมด่านคำขอพิเศษหรือด่านรับของขวัญนะครับอันนี้ก็คือฟาร์มชนิดไปก็พวกด่านปกป้องฐานเนี่ยก็คือจะฟาร์มไปรายงานส่วนรับของขวัญก็ฟาร์มเงินนะครับนะ
うん。待ってたよ。
ซึ่งด่านพวกนี้เราจะไม่ฟาร์มเลยจนกว่าจะเข้าช่วงอีเวนต์นะครับผมนาน normal กับ พวกอีเวนต์ที่มีการคูณหรือ double ของรางวัลนะครับนะแต่งั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่มีการฟาร์มก็คือเราก็จะฟาร์มในส่วนของขั้นต่ำสุดเพื่อเอา quest ผ่านๆไปเท่านั้น นะครับนะประกาศจับครับตรงส่วนนี้แนะนำว่าควรฟาร์มให้เรียบร้อยนะครับนะให้ลึกที่สุดนะถ้าเกิดใครฟาร์มไม่ผ่านครับผมก็มาดูในส่วนของโบนัสนักเรียนต่างๆก็ได้ถ้าเกิดเราใช้นักเรียนตรงตามสถานที่มันบอกตรงส่วนนี้เราก็จะ stack มากขึ้นนักเรียนก็จะเก่งขึ้นด้วยนะครับนะตรงส่วนนี้ นะถ้าเกิดใครไม่ผ่านก็มาดูเอานะครับนะเฮ้ยนักเรียนคนนี้ได้ buff นะครับผมนะก็ว่ากันไปครับ
よし。
ต่อมาครับผมในส่วนของ
今日も。
arena นะครับนะ arena เนี่ยยังไงก็เป็นจุดที่เราจะได้เพชรทุกวันอยู่แล้วก็ยังไงก็อย่ามาลืมกดครับผมนะซึ่งมันจะสามารถกดรับรางวัลได้ครับผมเมื่อผ่านตอนเที่ยงวันของแต่ละวันไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะพอผ่านตอนเที่ยงปุ๊บเราก็สามารถเข้ามารับรางวัลได้นะครับนะก็ ใครจะตีก่อนตีหลังอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมนะขอแค่พอพ้นเที่ยงวันปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถกดเข้ามารับรางวัลได้แล้วอย่าลืมนะครับผมเพราะว่ามันคือเพชรรายวันที่ดีมาก โอเคนะครับแล้วก็อย่าลืมจับทีมป้องกันด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่เสียโอกาสการตั้งรับนะครับผมนะถ้าเกิดใครมีแต่ทีมบุกเนี่ยไม่มีทีมป้องกันเนี่ยเราก็จะโดนเขาตีคืนง่ายมากและพวกเราก็จะหลุดในส่วนของแต้มได้ง่ายเช่นเดียวกันครับ โอเคนะครับนะประมาณนี้ครับผมในส่วนของข้อควรระวังนะครับผมนะในการเล่นเกม Blue Archive ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ